กศน.อำเภอเกาะลันตา สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม 2565 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบล ในพื้นที่กศน.อำเภอเกาะลันตา จัดการเรียนการสอนในรูปแบบพบกลุ่มออนไซต์ งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า กศน.ตำบลเกาะกลาง หลักสูตรการตัดเย็บเบื้องต้นกางเกงสำเร็จรูป กศน.ตำบลเกาะลันตาใหญ่ หลักสูตรการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อการค้า กศน.ตำบลคลองยาง หลักสูตรการนวดผ่อนคลายคอบ่าไหล่ กศน.ตำบลศาลาด่าน กิจกรรมกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการทำไก่ย่างกอและ กศน.ตำบลเกาะลันตาใหญ่ หลักสูตรการแต่งหน้า กศน.ตำบลศาลาด่าน หลักสูตรการแต่งหน้า กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ ในรูปแบบกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตใน 4 มิติ การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เด็กปฐมวัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผ่านช่องทางเฟซบุ๊กแฟนเพจของห้องสมุดประชาชนอำเภอเกาะลันตา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่มินิโมบาย งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ นายสมจิต รื่นเริง ครู กศน. ตำบลเกาะลันตาน้อย ร่วมวางแผนเตรียมงานและขบวนพาเหรด พิธีเปิดการแข่งขันกีฬากำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดกระบี่ นายสมจิต รื่นเริง ครู กศน. ตำบลเกาะลันตาน้อย นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจเก็บขยะ ณ หาดหลังสอด เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม งานตามนโยบายและงานอื่นๆ กศน. ตำบลคลองยาง ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมประชาธิปไตย สสปชต. 8 กรกฎาคม 2565 คณะกรรมการ สสปชต. ต้นแบบ ร่วมอบรมโครงการพัฒนา สสปชต. ต้นแบบระดับอำเภอ 19 กรกฎาคม 2565 นางสาวสุภัตตา ละงู นักเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นวิทยากร และบุคลากร กศน. อำเภอเกาะลันตา เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำคลังความรู้ กศน. เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต TKP ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 กรกฎาคม 2565 ณ โรงแรมสยามออเรียนทัล หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา